แล้วเหรอพ่อแล้วทำยังไงดีล่ะจะเอายังไงดีล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เหมันกับฝนทองไปไหนล่ะเห็นลูกฉันไหมสองคนน่ะ
อ๋อคุณเห็นมาหรอกคุณฝนทองไปถีบจักรยานที่ข้างนอกครับเดี๋ยวก็คงกลับมามั้ง
เหรอถ้าใช่อย่างนั้นนะเดี๋ยวปิดร้านให้ดีแล้วก็เฝ้าเอาไว้นะพอเขาสองคนกลับมาบอกให้รีบกลับบ้านด่วนฉันมีธุระเข้าใจไหม
ครับ
ดูร้านให้ดีๆไปพ่อไปเร็ว
เดี๋ยวแม่บอกก่อนว่าแม่จะไปไหน
อ้าว ก็ไปซื้อของเล่นให้หลานนะสิแล้วก็ให้เหมันกับฝนทองมันเอาไปให้มันเด็กด้วยกันเนี่ยนะมันตลอดแป๊บเดียวลีน่าก็ติดมันละแล้วทีนี้อุ้มมาจากนางฝ้ายคำได้สบายเลยล่ะพ่อใช่ไหม <laughs> ไปเร็ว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 สิ ดูของครบหรือเปล่า นมล่ะนม พ่ออ้อมอยู่ในนี้ครบใช่ไหม
ก็นี่แหละ
แป้งเปิ้ลมีพ่อดูที่ตุ๊กตามันน่ารักจริงๆสมัยนี้มันทำน่ารักจริงๆเลยนะของเด็กเล่นเนี่ยดูสิน่าเอ็นดู
เฮ้ยอะไรกันนะฮะแม่
นี่รีน่ามาแล้วนะลูก
รีน่า
ไหนอะคะแม่อ๋อไปลึกแล้วฝนรู้แล้วว่าหลานอยู่ไหนไปหาหลาน
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปสองคนนี่มาเอาของพวกนี้ไปให้ลีน่าด้วยเร็วมาเอาไปนี่แล้วก็ให้ลีน่าคนเดียวนะลูกนะไม่ให้คนอื่นนะแล้วก็หาทางเอาตัวลีน่ามาให้ได้เล่นชวนมันเล่นจนมันติดใจแล้วก็เอาตัวมาเลยรู้ป่ะแล้วก็บอกด้วยว่าย่าเป็นคนซื้อของพวกนี้ให้นะลูกนะ ดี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 
ไปแล้ว
หลานย่า นี่พ่อว่าจะถามแล้วก็เลยลืมไปเลยไปเจอนางฝ้ายแล้วก็ได้ความว่ายังไงมากมันพักอยู่กับใครฮะ นะ
อ๋อ ฝนทองกับเหมันนะลูก ค่ะค่ะ เชิญจ้าเชิญเข้ามาเลย
เร็ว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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งสิคะ ลีน่าสวัสดีอาฝนทองกับอาเหมันค่ะลูก
สวัสดีจ้า
น้องคุณพ่อไงคะ
เนี่ยอาซื้อของมาฝากเยอะแน่ ดูสิเนี่ยมีนมสดนะแล้วมีขนมด้วย
นี่ของอาก็มีนะนี่เอาไหนเอาไหนชี้เลยเร็วอร่อยทั้ง3อย่างเลยจ้ะเร็วลีน่าเร็วเร็ว ที่เอาไหน
เอาไหมคะเอาไหมคะลูก
นี่แกะให้กินเลยแกะ
คือแกยังไม่คุ้นนะคะ
ไม่เป็นไรไว้ถ้าคุณแล้วฝนขอพาลีน่าไปหาคุณแม่ได้ไหมคะพี่ป้าย
อย่าเลยค่ะลีน่าน่ะแกขี้แยค่ะเดี๋ยวเอาไปเกิดร้องไห้งอแงแล้วก็คุณย่าจะลำบากแย่เลย
ตาโตเลยตาโตเลยเลย มา
<laughs>
มันว่าไงมั่งลูก
มันไหนอะคะแม่
อ่ะก็นางฝ้ายนะสิ นี่มันไม่ยอมให้พาลีน่ามาที่นี่เหรอ
โอ้ยไม่ให้อะไรกันละคะแม่ลีน่าติดพี่ฝ้ายแจเลยไม่ยอมห่างกันสักนาทีเดียวนี่ขนาดฝนขออุ้มตั้งนานยังไม่สำเร็จเลยค่ะ
ก็นางแม่มันกันท่านะสิ
โหแม่ฮะลีน่านะน่ารักอย่างกับตุ๊กตาเนี่ยแม่รับรองนะถ้าแม่ได้กอดครั้งหนึ่งนะชาตินี้แม่จะไม่ปล่อยเลยล่ะ ไปกินด้วย
นางฝ้ายนะนางฝ้าย
เอานะแม่นะแม่นะอย่าวุ่นวายใจเลยแป๊บ คิดอะไรมากนะ ไปแม่ไป จริงจังกับมันเลยนะแม่นะ
มันจะพารีน่าเข้ากรุงเทพวันสองวันนี้ใช่ไหมพ่อ พ่อไปรับอาสานะ บอกว่าพอดีพ่อจะต้องไปรับลูกก็เลยรับมันไปด้วย ระหว่างทางก็เกลี้ยกล่อมให้มันเอารีน่ามาไว้ที่นี่ ตัวมันจะไปไหนก็ไป เพื่อความสะดวกคล่องตัวของมันเอง แล้วก็ไปแวะบ้านพี่ลิ ค้างซะที่นั่นเลย ฉันจะโทรไปบอกให้พี่ลิช่วยด้วยอีกแรงหนึ่ง
พี่ลิเขาจะเล่นด้วยเหรอแม่
ให้ทำอย่างเดียวไม่ต้องพูดได้ไหม หลายๆคนพูดเข้าเดี๋ยวมันก็ไขว้เขวเองนั่นแหละ
ลีน่า ลีน่า ตื่นนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปกันนะลูก ไปคราวนี้เราจะไม่กลับอีกนานนะคะ
ฝ้ายแม่ว่า
ไปลูก
อ่ะ นี่จะไปไหนกันล่ะลูก
ฝ้ายว่าจะเข้ากรุงเทพนะคะแม่
อ๋อแม่กำลังจะมาบอกให้ฝ้ายรีบแต่งตัวเชียวละแม่จะเหมาแท็กซี่เข้าไปด้วย โอ้อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะลูกบ้านโน้นน่ะเข้ามากันแล้วท่าทางเขาก็ชวนสงสัยมีเรื่องแน่ๆเชียวละ
นี่มันอะไรกันนักกันหนานะแม่
เขาน่ะมันมีอิทธิพลนะลูกถ้าหากเขามาหาเราด้วยสติด้วยเหตุด้วยผลมันก็พอจะสู้ได้นะฝ้าย แต่ถ้าหากเขาใช้อำนาจเถื่อนๆแล้วก็รีน่าจะยับเยินนะลูก
ลูกมาใกล้ๆแม่
นี่ เงิน 2,500 เป็นค่าเช่านะลูก แล้วก็ อีก 2,500 เป็นค่าใช้จ่ายก่อนที่เงินเดือนจะออกเป็น 5,000
ขอบคุณค่ะแม่ แม่เป็นสปอนเซอร์อีกแล้วอ่ะ
แม่ยินดีจ่ายนะลูก แต่แม่จะไม่ยินดีเลยถ้าฝ้ายจะเก็บความทุกข์เอาไว้คนเดียวแล้วไม่ยอมที่จะบอกแม่
โถแม่คะ ฝ้ายน่ะเป็นทุกข์เพราะเบื่อหน้าป้าเครือเท่านั้นเองอะค่ะไปลูกไป อุ๊ย
โอ้ย ลูกนายทองคำอะ
ตายจริงทำยังไง
นี่ ฝ้ายชำนาญเรื่องโกหกไม่ใช่เหรอจ๊ะ
โถแม่คะ ลูกยืนนี่ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวลูกอยู่กับยายก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่มานะลูก สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ดีจ้ะลูกลีน่าตื่นหรือยังจ๊ะ
อ๋อ ยังเลยค่ะคือ ฝ้ายกำลังขัดบ้านนะคะตอนนี้ข้างในเลอะเทอะไปหมดเลยเดี๋ยวคุยกันตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าแต่ว่าลูกจะไปกรุงเทพเมื่อไหร่ล่ะ
ก็ มะรืนเช้าค่ะ
โอ้ดีเลยดีเลยพอดีพ่อจะเข้าไปด้วยมีธุระแต่เช้าเหมือนกันไปพร้อมกับพ่อสินะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่า
นะไปเป็นเพื่อนพ่อนะคือว่าพ่อจะได้มีเพื่อนคุยไปในรถนะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
นี่นะนี่พ่อเอามาฝากลีน่ามันเก็บเอาไว้สิให้ละลูกมันกินอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว พ่อ โอ้เนี่ย พ่อจะให้ลูกเอาไว้ใช้นะเอาเก็บไปใช้ก็แล้วกันนะอ่ะ
เงินไม่ต้องหรอกค่ะคุณพ่อ
เอา ไม่เป็นไรงั้นพ่อไปก่อนนะลูกนะ